สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังเข้ามารับชมช่องลุงสอนคนนอนนาพาเลาะครับ มื้อนี้ผมลุงสอน ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศการเลาะทงไฮ่ทงนาหาส้มหัว ส้มสวนครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิงโคกหนองนาครับ นี่คือโคกหนองนา สำหรับแปลงนี้ เพิ่นได้ลงมือเฮ็ด ตั้งแต่เดือนพฤศจิกา ครับจนมาฮอดมื้อนี้ ห้าเดือนครับพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องการเฮ็ดโคกหนองนา บ่แม่นว่าจะเฮ็ดได้ง่ายๆเด้อครับ การเฮ็ดโคกหนองนา ใช้เวลาโดนครับพี่น้องมันต้องใช้เวลาแหน่ ครับ ความคิดกับความเฮ็ด ความเป็นจริงกับความคิด มันต่างกันครับพี่น้องสำหรับ การเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเฮ็ดเกษตรเนาะ มันบ่เห็นผล ทันทีทันใด ครับ อ่าการจะเฮ็ดโคกหนองนาหรือว่าการจะเฮ็ดเกษตร ปัจจัยหลักก็คือต้องมีทุนครับพี่น้องที่จะลงมือเฮ็ด กว่าจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นต้องใช้เงิน ครับต้องใช้ทุน นอกจากทุนเฮ็ดแล้ว ก็ยังต้องมีทุนสำรองครับ เพราะว่าการเฮ็ดเกษตรบ่ว่าจะเฮ็ดอิหยัง มันบ่แม่นว่าจะ ให้ผลผลิต ให้กำไร ในเร็ววันครับมันต้องใช้เวลาระยะ โดนครับพี่น้อง ทุกอย่างต้องใช้เวลาครับ ดังคือแปลงที่ผมพาพี่น้องมาเบิ่งมื้อนี้ครับ นี่ละการเฮ็ดโคกหนองนาอายุ การเฮ็ด เข้าเดือนที่ห้าแล้ว พี่น้องเบิ่ง เด้อครับ ว่าเป็นจั่งใดแหน่ เฮ็ดมาได้ห้าเดือนนี่นะครับ ได้ส่ำนี้เนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลงมือเฮ็ดไปก็ต้องใช้ทุน ครับสำหรับแปลงนี้เพิ่นก็ขุดคลองใส่ไก่ ครับ บนเนื้อที่ทั้งเบิดนี่ กว่าสองไร่ ข้างบนเพิ่นก็จะขุดสระไว้ บ่อหนึ่ง ครับ ที่ตรงนี้เป็นที่ลาดเอียง ข้างล่าง เพิ่นก็จะข้อลอกคลองเป็นคลองใส่ไก่ครับคลองใส่ไก่ขนาด อ่ากว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรครับลึกหนึ่งเมตร นี่ล่ะการเฮ็ดหนองโคกหนองนาครับพี่น้อง คิดเบิ่งคักๆเด้อครับสำหรับผู้ที่จะ คิดว่าอยากจะเฮ็ดโคกหนองนา คนที่มีงานประจำอยู่แล้วครับ เป็นไปได้บ่ควรจะลาออกจากงานประจำเพื่อที่จะมาลงทุนเฮ็ดโคกหนองนาครับ ผมเห็นได้หลายหม้องแล้วครับบ่ประสบความสำเร็จครับ บางที่แล้วก็กู้หนี้ยืมสินมาเฮ็ดมาลงทุนเฮ็ดนำนี่คือบ่เป็นผลดีครับพี่น้องกว่าที่จะเฮาจะได้ทุนคืนมันก็ต้องใช้เวลานานครับสำหรับแปลงนี้เนาะเจ้าของเพิ่นเฮ็ดงานครับพี่น้องเพิ่นบ่ได้ลาออกจากงานเนาะนี่คือเพิ่นคิดถูกต้องแล้วครับเพิ่นบ่ได้ลาออกจากงานครับแต่เพิ่นก็ต้องใช้ทุนครับเพื่อมาลงทุนเฮ็ดโคกหนองนาเนาะเพิ่นก็เฮ็ดงานครับเพื่อที่จะเอาทุนมาอ่าลงสิ่งลงของลงต่างๆครับพี่น้องมาปรับปรุงมาเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างครับในโคกหนองนาเพื่ออ่าให้มันเกิดผลผลิตออกในภายภาคหน้าครับแต่ก็ต้องใช้เวลาแหน่จักหน่อยครับการเฮ็ดเกษตรนี่ล่ะครับพี่น้องบางคนอาจจะคิดว่ามันเฮ็ดง่ายแต่ที่จริงแล้วมันบ่ง่ายเด้อครับพี่น้องการเฮ็ดโคกหนองนาครับกว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้นไม้ที่เฮาลงไปบ่ว่าจะต้นอิหยังก็แล้วแต่ครับพี่น้องลงมื้อนี้บ่แม่นว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อเพิ่นจะให้ผลผลิตสร้างรายได้ให้เฮาครับการที่เฮาลงทุนเฮ็ดโคกหนองนาแล้วก็ต้องมีทุนสำรองอีกครับกว่าผลผลิตอยู่ในโคกหนองนาเฮาทุกสิ่งทุกอย่างกว่าจะประสบความสำเร็จกว่าจะออกดอกออกผลให้เฮามันต้องใช้เวลานานครับพี่น้องการเฮ็ดเกษตรนี่ต้องเข้าใจเนาะต้องทำใจแหน่จักหน่อยครับต้องวางแผนให้ดีครับเพราะว่าทุนที่เฮาเอามาลงอยู่นี่มันบ่แม่นน้อยๆครับสำหรับแปลงนี้ก็ใช้ทุนแหน่พอสมควรครับหนึ่งก็คือทุนเพิ่นเจาะบาดาลครับพี่น้องเพื่อเอาน้ำมาใช้ประโยชน์ในโคกหนองนามาใส่ในคลองใส่ไก่เพื่อที่ให้สัตว์เลี้ยงเพิ่นอ่าเลี้ยงปลานำครับเพื่อให้ปลา อ่าได้อาศัยเนาะ ต้องมีน้ำมีหยังในคลองไส้ไก่นี่จึงสามารถปล่อยปลาได้ครับ อ่าในคลองนี่เพิ่นก็ปล่อยอยู่ครับปลา แต่ยังบ่ทันใหญ่ดอกครับพี่น้องปลายังน้อยๆอยู่ ครับน้ำคือปัจจัยหลักครับในการเฮ็ดเกษตร เฮ็ดหยังก็แล้วแต่ครับ ต้องมีน้ำเป็นปัจจัยหลัก ดำรงชีวิตด้วยน้ำครับ บ่ว่าจะเป็นต้นไม้ที่เพิ่นปลูกไว้ในนี้เนาะ ต้นบักซีดาครับต้นพร้าวต้นกล้วย แม้แต่ตะไคร้เนี่ย ต้องอาศัยแหล่งน้ำครับ เป็นปัจจัยหลัก ในโคกหนองนา ปูปลาในน้ำนี่ก็ต้องอาศัยน้ำครับถ้าบ่มีน้ำนี่ก็คือบกแห้งตายไปเบิดครับ สัตว์เลี้ยงอยู่ในนี่ ครับ นี่คือเพิ่นเจาะน้ำนี่ก็สิ เบิดอยู่ราวๆอยู่นี่ เทิงขึ้นติดแผงโซลาร์เซลล์นี่ผมคิดว่าจะบ่ต่ำกว่า สี่ถึงห้าหมื่น ครับ แล้วก็จะมาขุดลอกคลอง ใส่ไก่มาขุดสระอีก ไหนจะมา ล้อม ล้อมรั้วอีกครับค่าแรงงานอีกครับ คาดว่า อ่าเงินแสนนี่ยังน้อยอยู่ครับพี่น้อง ที่เพิ่นเอามาลงทุนไว้นี่เนาะ นี่นะครับพี่น้อง คิดเบิ่งคักๆเด้อครับถ้าคิดว่าเฮ็ด โคกหนองนาแล้ว คิดว่า จะให้ผลผลิต แล้วก็มีกำไรไว้นี่ อ่าพี่น้องอย่าไปคิดจั่งซั้นครับ อย่าไปมองในโลกสวย เด้อครับพี่น้อง ความจินตนาการกับความเป็นจริงนี่มันต่างกันครับ ความจินตนาการคือพี่น้องจินตนาการออกมา จินตนาการแบบสวยงามแบบคิดว่าเฮ็ดไปแล้วมันจะ ให้ผลผลิต ตอบสนอง กับพี่น้อง ได้ไวนี่คือ มัน บ่เป็นความจริงครับพี่น้อง สำหรับการเฮ็ดเกษตร แม้แต่ตัวผมเองก็ เคยมีประสบการณ์มา ครับพี่น้องจั่งได้มา เว้าสู่พี่น้องฟัง ครับสำหรับในคลิปนี้เนาะ สำหรับตัวลุงสอนเองก็เคยมีประสบการณ์ครับการเฮ็ดเกษตร ล้มลุกคลุกคลานมาคือกันการเฮ็ดเกษตรเนี่ย ต้องเผื่อใจไว้แหน่จักหน่อย ครับถ้าบ่มีทุนสำรองนี่คือ ไปบ่ได้ครับพี่น้อง ไหนจะค่ากินค่าใช้จ่ายครับ สมัยซุมื้อนี้อยู่บ้านนอก ค่าใช้จ่ายก็บ่ต่างกันกับ ในกรุงเทพในเมืองหลวงเมืองใหญ่ๆเด้อครับพี่น้องค่าใช้จ่าย แต่ละมื้อแต่ละเว็นครับ ไปมาต้องใช้เงินเบิดครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าซุมื้อนี้เบิดเบิด เบิดสมัยย่างครับ ออกจากบ้านไปนิดหน่อย สตาร์ทรถขึ้นก็คือเงินนะครับพี่น้องเอ้ย ต้องใช้เงิน การอยู่การกินซุมื้อนี่สิไปหาน้ำห้วยน้ำฮ่องน้ำโขงน้ำป่าหาอยู่หากินนี่ก็ บ่คือเก่าครับพี่น้องซุมื้อนี้ ต้องมีเงินเท่านั้นครับจั่งได้กิน ครับ ถามว่าอึดบ่แนวกินบ่อึดครับ ถ้ามีแนวซื้อ เงินน่ะมีบ่ ถ้ามีเงินซื้อกินน่ะบ่อึดครับพี่น้องเอ้ย แนวอยากแนวกินน่ะบ่ต้องไปหาน้ำโคกน้ำป่าให้ยากครับพี่น้องเอ้ย ให้ไปตลาด โดยเฉพาะตลาดแลงนี่หรือว่าตลาดเช้านี่ บ่อึดครับพี่น้องแนวกิน จะกินหยังนี่ ได้กินครับพี่น้องขอแต่ว่ามีเงิน ครับนี่ล่ะเพิ่นจั่งว่าเงินคือพระเจ้าเนาะ เงินเป็นใหญ่เงินเป็นพระเจ้าครับพี่น้อง บ่มีเงินนี่คืออยู่บ่ได้ครับ ซุมื้อนี้ก็ต้องดิ้นรนครับต่างคนต่างดิ้นรนหา หามาหยัง หาเพื่อปากเพื่อท้องครับ เพื่อซื้ออยู่ซื้อกินครับ นอกจากซื้ออยู่ซื้อกินแล้วก็ยังมีหนี้มีสินอีกครับ บ่ว่าจะ งวดรถ งวดบ้าน เนาะทุกคนต้องมีภาระครับ เอาสำหรับคลิปนี้เนาะ ผมได้พาพี่น้องมาเบิ่ง การเฮ็ดโคกหนองนาครับ สำหรับคลิปนี้ ผมหวังว่าคงจะเป็นแนวคิดให้พี่น้อง หลายๆท่านหลายๆคนครับ ที่เขามารับชม หากลุงสอน เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย ไว้นำเด้อครับพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับคลิปนี้เนาะ ลุงสอนคนนอนนา ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ